เอาแม่ แม่
ฮะ
015กับ18นี่ ถ้าบ่ออกเฮ็ดจังได๋ก็
คันบ่ออกนั่นแม่สิหอมแก้ม แม่บ่ได้เว้าเล่นเด้แม่เว้าอีหลีกล้าหอมแม่บ่แน่ใจ
อย่าให้ลูกหลานบาปเด้อแม่เด้อ
เออบ่ให้บาปดอก
บาปเอาไปใส่ก็
เอากวางไว้พักกระตูนั่นก็ได้
โอ้อย่าให้ลูกหลานบาปเด้อ เว้าเล่นเว้าม่วนซื่อๆสวัสดีครับ
เออ จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่อะไรครับ
คุณแม่ผาจ้า
ฮะ แม่อะไรก็
แม่ผู้ผา
แม่ผู้ผา
<laughs> ว่าอย่างปกติว่าไปน้ำเด้อ
เออ
แม่ผาแม่ผา
เออก็แม่ผานั่นล่ะอย่าไปว่าแม่ผู้ผาติ
แม่ผาเตี่ย แม่ผา
จ้า
ไม่ใช่แม่ฝา
จ้า
โอ้หัวมวนเนาะ
แม่ผาบ่ทันได้ผัน
เฮ้ยแม่ตั้งแต่เป็นสาวคือดีงามแท้
เดี๋ยว นะ
ฮะ แต่เป็นสาวเนี่ยเพิ่นยังน้อยเนาะเป็นจังไดเรามาจีบจังไดล่ะแม่
อืม
ฮะ
<laughs> เราเขิน
<laughs> เราเขินดิน่ะ
มาบังหันคอ
เกินหยังมันเว้าบ่เป็น
ฮะ
มาบังหันคอ
จักว่าสิเว้าอีหยังดอก
เออ
มาบังหันคอหอมแก้มรถอะเนาะเราก็เขินดิ
เออ
อืม
หอมบ่ได้ดอกลูกเราอะ <laughs>
อืม <laughs>
เอา ตามเรา
ก็สิว่าหอมบ่ได้ดอกลูกตัวเนาะ
เออ ฝันบ่ล่ะแม่ ฮะ
แม่บ่ฝันจักเที่ยลูกเอ้ย
เป็นจังไดคือนอนบ่ฝันบ่หยังคือนอนดีแท้
ฝันมันก็จื่อความฝันเจ้าของบ่ได้ตัว
จักปีแล้วเขาเกิดว่าจำความฝันมาได้จักปีแล้วนี่ เฮ้ยแม่
พูดแล้วอัน
แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
แม่ก็ได้67แล้ว
67
อันเลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์นี่มักนำเขาบ่แม่
จ้า มักอยู่จ้า
มักอยู่ติโอ้คือบ่ผันแน่กะซั่น บ่ผัน
มักตัวใดงวดนี้
มักตัวใดวะจี
อ่า
แม่มัก0 1 1 1 5 0 1 5
015 พอนะอันนี้
015
จ้า
เลขมักเราเด้อนี่บ่
นี่เลขมักก็ซื้อดินี่
ได้ฝันเด้นี่
เออ
อืม อันนี้เลขอิหยัง
เลขมักแม่
เลขมัก
จ้า
เลขคืนมัก
จ้า
มันจะออกบ่ล่ะโอ้แต่ว่า105นี่ออกอยู่อยู่เด้
จักแล้ว
ออกดูอยู่เด้แม่
เออ
05นี่105นี่105ก็ออกดูอยู่เด้ 50เนาะ
เขียนเลยได้นี่เลขมักผมก็สิเขียนให้ FC เบิ่งได้นี่
เออเขียนเลย
เออ
แน่ใจ
แน่ใจ
0
บ่แม่นมักซื่อๆเด้มักน่ะมันใจพร้อม
ถ่าบ่แม่
มั่นใจ
แม่ ถ่าบ่
อะไรก็แม่0105ติ
015
เอาบ่
แต่เด้
เอา
มันสิออกตัวเจ้าเขียนผิดนี่ล่ะ
เออ
บ่ผิดดอกเอาเขียน0
0 1
1
5
5
เออโอเค
นี่ เลขงาม
นี่เห็นไหน
<laughs>
เห็นไหนก็ไม่ใช่สีโอเคจังไหน
โอเค
แม่ผา
โอ้ไม่ใช่ผา
แม่ผาโอเค
โอ้ไม่ใช่ผาโอเค
แม่พักกับโอเคสิคือ
เออ
โอ้เอา
กันล่ะ
ไม่ใช่ผาโอเค
ว่าไป
015เนาะ
จ้า
อันนี้คือเป็นเลขมากของแม่ผาเด้อพี่น้อง
อันนี้ เลขมักเลขชอบ
เลขมักเลขชอบเลขพันนี่เราบ่ได้ฝันฝันว่าจำบ่ได้
ฝันอยู่จื้อบ่ได้
อันนี้จื้อบ่ได้
<laughs>
จื้อบ่ได้เฮ็ดจังไดล่ะบาด
จะซ้ำฝันหลาเลขอัน มักก็ได้
แน่
เออ
นี่
จากแล้วห้า
เลขมักเลขชอบ
มักถือตัวมันออกมันก็ถือคนตัวเนาะแม่เนาะ
อืม
เออจังไดจ้าซั่นตัว
ว่าผิดบ่
ว่าผิดนะเนาะ
จ้า
<laughs>
เออจ้า
<laughs>
โอ้
เพื่อน
ว่าอีแม่ฉันอีแม่บอกบ่ถือ
ไอ้แม่ชันเด้
เอ้ยอีแม่ฉันแฮง
เว้าหยอกผู้เฒ่าไปแต่ละ
บอกผู้เฒ่าให้พ่อผู้เฒ่ามีกำลังใจ
แม่ถือว่าไหนตัวน่ะ
อายุยืนนี่แหละ
ผมเขียนถือว่าไหนบัดน่ะ
ถือจ้า
เนี่ย
น่ะโอ้ย
เอาไอ้โชว์ให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก่อน
คันบ่ออกหนึ่งไอ้015นี่ให้หอมแก้มบ่
เออ
ฮะ มาจากไหนก็
จ้าตัวคันบ่ถือให้หอมแก้มบ่
จ้า
เอ้
เอ
ย
อ
<laughs> เอาเดี๋ยวมัน บ่เอาดอกซ้ำนี่บ่เอา
เอาสมัย
ผมจะให้แม่จับปิงปองอยู่หน้าศาลตายายนี่ให้แม่
สองตัวเนาะ
เนาะจับสองตัวเพราะว่าสามตัวนี่ยายมักเดียวบัดนี้
เออ
เอา
อันปิงปองอยู่หน้านี่ยายเอายกขันหันหน้ามาอธิษฐาน
บอกเอา อธิษฐานกับตายายเด้อ
ครับ น่ะเอาแม่งเราคือสั่นแต่บัดนี้ เราตื่นกล้อง
แม่จะเจ้าจะให้
เดี๋ยว
หลุดมือเด้อ
เอาบาดนี่
หลับตาหลับตา
แม่ยกขึ้นหันมาทางพี่บัดสิจับอ่ะ นั่นแหละครับยกขึ้น
มันสิบ่หลุดมือแม่บ่ลูก
แม่แห่งชัน
ฮะ แม่แห่งชัน
แม่งฉันมันสิหลุดมือแม่น่ะเห็นบ่
เอา
เอา
บ่หลุดดอกครับบ่หลุดดอกครับ
เห็นบ่
เจ้าไปจับให้เรา
เอาให้เราจกออกมาก่อน
เห็นบ่
อ้าวตัวเดียว
เอา ตัวเดียวก่อนเอาวางไว้ก่อนแม่
เอา ใส่หัวเสา10 บาทพอน้อยเนาะ
นี่แหละเนาะผู้เฒ่า
หนึ่ง
ตัวไหนนะแม่
เลขได้แล้วบ่ได้
หนึ่ง
หนึ่ง
บาทนี่ถือกับตัวเรามัก
เอาชูไว้แม่ชูไว้ก่อน
แม่หันเลขหนึ่งมาให้เบิ่งแหน่
หนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่ง
จับแม่จับไว้จังซี่ เอาจังซี่ครับนี่ให้มันเห็นตัวเลข
มือแม่น่ะแม่น่ะแม่มือบ่เป็น
นั่นๆเอานั่น
มือชันเนาะ
มือแม่
ๆมือชันเอา
ผู้เฒ่าบ่เคยเห็นกล้องสั้นนั่นแหล้ว
นี่ เลขหนึ่งเลขหนึ่งเราตื่นเต้น
เอาหนึ่ง
อย่าบอกแม่หัวอะไรแม่ละเนาะมันสิได้
เอา
เอาครับแม่เอาใส่ไว้ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเหรอเดี๋ยวผมจะเขียนหนึ่งแล้วบัด
ติ
เอาจับอีก
เขียนหนึ่งไว้ก่อนจับอีกลูกหนึ่งแม่
เขย่าเขย่า เขย่า
ลูกเดียวลูกเดียว
เอาโอ้
ปึ๊บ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 
เอ้ย
อ๋อยังมาที่ไหนตัวเล็กน้อยเนาะ
มาแล้วบานตัวไหนเนาะ
ฮึบ
หันมาเบิ่งแม่
แปด
แปด
เฮ้ย
โอ้บ่เห็นเดี๋ยว
เอาแปด
เออนะแม่หันทั้งตัวเลขมา เอาไว้นั่นแหละครับ โอ้นี่18
18โอเค
โอเค
ได้แล้ว
18 18โอ้ยสิให้เราถือสองลูกคู่กันไว้ซะเนาะ
บ่ได้ มือเราชัน
มือเราชัน
ฉันบ่ได้ดอก
เอาโอเค
แม่ผา
18เด้อ
งาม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 นี่ละศาลตายาย นี่ละให้โชคเขาแล้ว แม่ผาก็ให้โชคแล้ว
แม่
แม่ผาให้สามตัวเนาะบูญาให้สองตัว
เอาซ้ำนี่แหละ
เอา
เอาแม่ถือไว้ไหมบัดถือไว้โอ้ใส่ผู้เฒ่าอีกคนเด้อยังบาปเด้อ
อืม
ให้ถือแต่เลขนะแม่เนาะ
ให้ถือตะเลขรางวัลที่หนึ่ง
สาธุโอ้จังได๋เขาเอาบังหน้า
เอา
เออนั่น
เด้อนี่
ก็จะเห็นหน้าสวยๆโอ้เอาพี่น้องมีซ้ำนี่แหละของแม่ผาเลขชอบ015จับปิงปองให้เพราะว่าบ่มีสองตัวเลยจับปิงปองให้สองตัว18เอาบ่แน่เด้อครับเพราะว่าอยู่หน้าศาลตายายเนาะหน้าศาลตายายอยู่บ้านแม่นี่แหละแม่พอแล้วแม่แม่ชันโพด
มันชันแห้ง
มันชัน
นะ
แม่บ่อยากชันเด้มันของชัน
เนี่ย
เราตื่น
เอาเมื่อกี้ว่าจังไดคันบ่ออกตัวนี้ให้หยังก็
ครับว่าออกตัวนี้
ให้หอมแก้มกล้าหอมแม่บ่ล่ะลูก
ให้พี่น้อยหอมแทนแล้ว
อ่า
ถ้าว่าออกตัวนี้ให้หอมแก้ม
จ้า
เฮ้ยเป็นตาหอมแต่หึ
เอ๊ะ
บ่มวนเนาะจ้า
เออท่านออกตัวนี้ให้ลูกซื้อหมากซื้อผู้ไม่แม่ได้แล้วลูกเด้อ
แม่ไม่แควยำบ่ล่ะ
แม่ตำเอาก็ได้ลูก
เอาครับผม
ขอให้
015 กับ 18 นะครับ กับแม่ผาเด้อพี่น้อง ขอให้โชคๆหมานๆเอาขอบคุณครับแม่ผาครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวเว้าผิดเว้าพลาด
เดินทางตลอดปลอดภัยเลยลูก
เว้าหยอกแม่ไปก็ต้องขออภัยเด้อแม่เด้อ
เออบ่เป็นหยังหรอกลูกแม่บ่ได้เว้าอีหยังดอก
ครับ
ครับผม
แม่ให้อภัยอยู่เว้าม่วนกันซื่อ
ครับ
จ้า
ๆจ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม